เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มีห้าบวกกับห้าเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเอ่ย
วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการเรียงลำดับจำนวน หนึ่ง ถึง สิบ และ ศูนย์ จุดประสงค์การเรียนรู้ เด็กๆสามารถเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวน หนึ่ง ถึง สิบ และ ศูนย์ ได้ โดยครูสุภัตตา เต๊ะดอเลาะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ จำนวนนับจำให้ดีเรามานับหนึ่งถึงสิบลันลันลาลองนับดูมาเรามานับพร้อมพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาสนุกสนานกับการเรียงลำดับจำนวนกันครับ หลังจากที่น้องๆ สามารถเปรียบเทียบจำนวนที่มีค่าเท่ากัน ไม่เท่ากัน มากกว่า และน้อยกว่า โดยวิธีการจับคู่จำนวนกันไปแล้ว วันนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย และจากน้อยไปหามากครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ ซึ่งคุณพ่อมีนัดกับคุณลุงพ่อค้าของสหกรณ์ในหมู่บ้านครับ คุณลุงพ่อค้าจะมาที่ฟาร์มของเราเป็นประจำ เพื่อรับซื้อน้ำนมสดคุณภาพดีจากพวกเราครับ
พ่อกำลังจัดเรียงจำนวนถังนมตามแถบสี เพื่อนำไปให้ร้านค้าแต่ละร้านในหมู่บ้าน โดยจะเรียงลำดับจากแถบสีของถังนมจากน้อยที่สุด ไปหาจำนวนมากที่สุด น้องๆมาช่วยคุณพ่อเรียงลำดับจำนวนน้อยไปหามากกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
นี่คือการเรียงลำดับจำนวนครับ ซึ่งเป็นการเรียงลำดับจากจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด ไปหายังจำนวนที่มีค่ามากที่สุด เพื่อนเห็นว่าคุณพ่อมีถังนมที่มีแถบสีต่างกัน ซึ่งมีจำนวนถังนมตั้งแต่หนึ่งถัง สองถัง สามถัง สี่ถัง และห้าถังครับ และในตอนนี้ถังนมเหล่านี้ได้ถูกเรียงลำดับตามแถบสีจากจำนวนน้อยไปหามากแล้วครับ น้องๆสังเกตเห็นกันไหมเอ่ย นอกจากการเรียงลำดับจำนวนจะสามารถทำโดยการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากแล้ว การเรียงลำดับอาจเรียงจากมากไปหาน้อยได้ด้วยครับ อย่างนี้ครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ
หลังจากน้องๆ ได้รู้จักกับการเรียงลำดับจำนวนกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแสดงความเก่งของเรากันแล้วนะคะ นี่คือดอกไม้เรียงลำดับค่ะ พลอยกำลังจะนำกระถางต้นไม้ไปวางระหว่างกระถางต้นไม้ที่มีดอกไม้ห้าดอก กับกระถางที่มีดอกไม้สามดอก เพื่อนๆว่ากระถางที่พลอยกำลังจะวางลงไปนี้จะมีดอกไม้ออกมากี่ดอกคะ
ว้าว ดอกไม้สี่ดอกสวยจังเลยค่ะ เพื่อนๆทายถูกกันหรือเปล่าคะ น่าสนุกจังค่ะ เอ ถ้าพลอยลองเอากระถางต้นไม้ไปวางระหว่างกระถางต้นไม้ที่มีดอกไม้สามดอก และกระถางที่มีดอกไม้หนึ่งดอกดูนะคะ เพื่อนๆว่าจะมีดอกไม้ออกมากี่ดอกคะ เอ๊ะ ทำไมมีดอกไม้แค่สองดอกนะ
น้องพลอยไม่ต้องสงสัยหรอกค่ะ เพราะนี่คือดอกไม้เรียงลำดับ น้องๆคงจะเห็นแล้วว่ากระถางต้นไม้เหล่านี้เรียงกันตามลำดับจำนวนดอกไม้ โดยเริ่มจากจำนวนมากไปหาน้อยค่ะ
ถ้าเกิดพลอยจะเอากระถางต้นไม้อีกกระถางไปวางไว้หลังกระถางที่มีดอกไม้จำนวนหนึ่งดอก จะเกิดอะไรขึ้นคะ จะมีดอกไม้กี่ดอกกันนะ คำตอบก็คือ กระถางต้นไม้ต้นนั้นจะมีจำนวนดอกไม้ศูนย์ดอก หรือไม่มีดอกไม้เลยค่ะ นั่นเป็นเพราะการเรียงลำดับจำนวนนี้เป็นการเรียงจากมากไปหาน้อย และมีการลดลงของจำนวนที่น้อยลงทีละหนึ่งจำนวนค่ะ ฉะนั้นจำนวนที่น้อยกว่าหนึ่งไปอีกหนึ่งจำนวนก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
น้องๆมาช่วยพลอยเรียงกระถางดอกไม้ให้ถูกต้อง โดยจะต้อง เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ถ้าน้องๆเรียงได้ถูกต้อง ดอกไม้สวยๆจะบานออกมาค่ะ เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย
เรื่องการเรียงลำดับจำนวน หนึ่ง ถึง สิบ และ ศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมานับจำนวนสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์นี้นะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ จากคำสั่งด้านล่างค่ะ เขียนตัวเลขในช่องว่างและระบายสีแถบจำนวนให้เท่ากับจำนวนสัตว์ค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ควายค่ะ ควายตัวที่หนึ่ง ควายตัวที่สอง ควายตัวที่สาม ควายมีทั้งหมดสามตัวค่ะ วัวตัวที่หนึ่ง วัวตัวที่สอง วัวตัวที่สาม วัวตัวที่สี่ วัวตัวที่ห้า วัวมีทั้งหมดห้าตัวค่ะ เป็ดตัวที่หนึ่ง เป็ดตัวที่สอง เป็ดตัวที่สาม เป็ดตัวที่สี่ เป็ดตัวที่ห้า เป็ดตัวที่หก และเป็ดตัวที่เจ็ด เป็ดมีจำนวนเจ็ดตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่องด้านล่างกันนะคะ ว่าเราจะระบายสีทั้งหมดเท่าไหร่ ควายนะคะ มีทั้งหมดสามตัว ให้เราระบายสีไปทั้งหมดสามช่องค่ะ วัวมีทั้งหมดห้าตัว ให้เราระบายสีไปทั้งหมดห้าช่องค่ะ เป็ดมีทั้งหมดเจ็ดตัว ให้เราระบายสีไปทั้งหมดเจ็ดช่องค่ะ ต่อไปนะคะ จำนวนที่มากที่สุดคือ จำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนที่แถบสียาวที่สุด จำนวนที่แถบสียาวที่สุดเลยคือเป็ดค่ะ ให้เขียนว่าจำนวนที่มากที่สุดคือเลขเจ็ดค่ะ ใส่เป็นตัวเลขนะคะเด็กๆ จำนวนที่น้อยที่สุดคือแถบที่สั้นที่สุดคือสามค่ะ เรียงลำดับจำนวนมากไปหาน้อย มากที่สุดคือเจ็ด น้อยที่สุดคือสาม และเลขที่อยู่ตรงกลางนะคะคือเลขห้าค่ะ จำนวนห้านั่นเอง แบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบสาม โจทย์ถามว่าให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงในช่องว่างและระบายสีแถบจำนวนให้เท่ากับจำนวนสัตว์สัตว์ที่เด็กๆนับได้นะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ เป็นกระรอก กระรอกตัวที่หนึ่ง กระรอกตัวที่สอง และกระรอกตัวที่สามค่ะ กระรอกมีทั้งหมดสามตัวนะคะ ต่อไปค่ะ นกฮูกตัวที่หนึ่ง นกฮูกมีทั้งหมดหนึ่งตัวค่ะ ปู ปูตัวที่หนึ่ง ปูตัวที่สอง ปูตัวที่สาม ปูตัวที่สี่ ปูตัวที่ห้า ปูตัวที่หก ปูตัวที่เจ็ด ปูตัวที่แปด ปูตัวที่เก้า ปูมีทั้งหมด เก้าตัวค่ะ และปลานะคะ ปลามี ตัวที่หนึ่ง ปลาตัวที่สอง ปลาตัวที่สาม ปลาตัวที่สี่ และปลาตัวที่ห้าค่ะ ปลามีทั้งหมด ห้าตัวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครูจะให้เด็กๆระบายสีลงไปว่ากระรอกมีทั้งหมดกี่ตัว ลงในช่องนะคะ ตัวอย่างเช่น กระรอกมีสามตัวนะคะ ให้เด็กๆระบายสีลงไปทั้งหมด สามช่องค่ะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง และช่องที่สามค่ะ ปู ปลาและนกฮูกให้เด็กๆระบายลงไปตามจำนวนเลยนะคะ และให้เด็กๆเติมคำในช่องว่างให้ครบนะคะ โดยคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟัง จำนวนที่มากที่สุดคืออะไร ให้ใส่เป็นตัวเลขนะคะ จำนวนที่น้อยที่สุดคือเท่าไหร่ ให้ใส่เป็นตัวเลขนะคะ จำนวน จุดจุดจุดกับจุดจุดจุดมาเปรียบเทียบกัน ตัวอะไรน้อยกว่าตัวอะไรคะ และสุดท้ายเลย ให้เด็กๆเรียงลำดับจำนวนมากไปหาจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสี่ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย ในเลขนี้นะคะ เราจะมีตัวเลขสอง เลขเจ็ด และเลขสี่ เดี๋ยวเราลองมาเขียนตัวเลขกันก่อนนะคะ ตัวเลขในที่เราควรรู้จักมีเลขอะไรบ้าง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาต วงจำนวนที่มีในนี้นะคะ เรามีสอง มีเจ็ด และมีสี่นะคะ เวลาเราเรียงจำนวน ให้เราเรียงจากฝั่งขวาสุดคือฝั่งที่มากที่สุด ฝั่งซ้ายสุดคือฝั่งตัวเลขที่น้อยที่สุดนะคะ ถ้าเรียงจากมากไปหาน้อย ให้ใส่จำนวนที่อยู่ทางด้านขวา ไปหาจำนวนที่อยู่ทางด้านซ้าย นั่นคือเลขเจ็ด เลขสี่ และสุดท้ายเลขสองค่ะ ต่อไปนะคะ จะมีหก สาม หนึ่ง และเก้าค่ะ หก สาม หนึ่ง และเก้า ให้เด็กๆดูว่าจำนวนใดมากที่สุด มากที่สุดคือเก้า รองลงมาคือหก รองลงมาคือสาม และที่น้อยที่สุดเลยคือเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านล่าง คำสั่งมีอยู่ว่าให้เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก เราลองมาเขียนตัวเลขกันก่อนนะคะ น้อยที่สุด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และโจทย์ข้อนี้ถามว่า ให้หาจำนวนที่น้อยที่สุดไปมากที่สุด เลขสาม เลขแปด และเลขหก เด็กๆคะ เด็กๆลองเรียงจำนวนจากน้อยไปหามากเองได้ไหมคะ และปลาตัวที่สองจะมีเลขห้า เลขศูนย์ และเลขสองค่ะ
จากบทเรียนในวันนี้สรุปได้ว่าการเรียงลำดับจำนวนอาจเรียงจากมากไปหาน้อย หรือเรียงจากน้อยไปหามาก โดยพิจารณาจำนวนที่มากที่สุด และจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน แล้วนำจำนวนที่เหลือมาเปรียบเทียบกัน นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนโดยการทำกิจกรรมหน้าที่ สามสิบสอง ถึงหน้าที่ สามสิบสี่ ให้ครบนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ